หงส์แดงลิเวอร์พูลพลิกนรกจากตามหลังไปก่อน และเจอทั้ง VAR เล่นงานริบประตูของโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่คืนไป แต่สุดท้ายก็ได้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์มาพังประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแซงเอาชนะสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าแบบสุดระทึก สอง ประตูต่อหนึ่ง หยุดสถิติแพ้รวดในบ้านไว้ที่ หก นัด และเป็นการคว้าชัยที่แอนฟิลด์หนแรกในรอบ เก้า เกม ขึ้นมารั้งอันดับที่ ห้า ได้อย่างงดงามวันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู ห้า ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้กัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์ที่มาแรงและมั่นคงที่สุดในเวลานี้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เยอร์เกนคล็อปวางหมากมาระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม ตามคาด ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ ลงเฝ้าเสาตามปกติ แนวรับ สี่ คนประกอบไปด้วย โอซานคาบัก จับคู่กับนาธาเนียลฟิลลิป ขนาบข้างด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และแอนดรูโรเบอร์สันแผงมิดฟิลด์ให้เจมส์มิลเนอร์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนหน้าติอาโกอาคันทารา โดยทำเกมร่วมกับจอร์จิโนไวนาลดุมไล่ฟาบินโยยืนเป็นตัวตัดเกมหน้าแผงแบ็กโฟร์ ส่วนสามประสานแดนหน้าก็มาตามโผเมื่อซาดิโอมาเน่ถูกดรอปเป็นตัวสำรอง โดยที่โรเบโต ฟีร์เมียโนกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งร่วมเมดซาลา ประตูแรกของเกมนี้เกิดขึ้นในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรก เมื่อโอซานคาบักสกัดบอลไม่ขาดมาเข้าทางดักลาสลุยส์จ่ายต่อมาให้เจมส์แม็กกินแทงขึ้นหน้าให้โอลลี่วัตกินส์ยิงด้วยขวาบอลไม่หนีตัวอลิซอนมากนะแต่ล้มปัดบอลไม่ทันปิ้นเข้าประตูไปส่งให้แอสตันวิลล่าออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เมื่อกลับมาลงเล่นกันในครึ่งเวลาหลังในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ลิเวอร์พูลก็ตามตีเสมอได้สำเร็จ เมื่อมิลเนอร์ไหลบอลออกมาให้กับโชตาจ่ายต่อจังหวะเดียวให้โรเบอร์สันที่เติมขึ้นมาได้ยิงไปติดเซฟของเอมิเลียโนมาร์ติเนสปัดมาเข้าทางปืนของซาร่าตามซ้ำดาบสองเข้าไปไม่เหลือลิเวอร์พูลตามตีเสมอได้แล้วเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สุดท้ายประตูชัยในเกมนี้ต้องรอมาถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่หนึ่งเมื่อการประสานงานกันของตัวสำรองอย่างเซอร์ดานชากีลีเปิดบอลจากทางกราบขวาให้เตียโกอาคันทาร่าเติมขึ้นมายิงเต็มๆบอลติดซุปเปอร์เซฟของมาร์ติเนสกระดอนมาถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่อยู่ทางด้านซ้ายได้แต่งบอลหนึ่งจังหวะและปั่นเสียบเสาไกลไปอย่างงดงามที่สุดส่งให้ลิเวอร์พูลแซงนำสองประตูต่อหนึ่งและคว้าชัยชนะไปด้วยสกอร์นี้ ผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลขึ้นมารั้งอันดับที่ ห้า ของตารางได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีคะแนนตามหลังเชลซีที่คว้าชัยชนะได้เช่นกันเมื่อคืนที่ผ่านมาอยู่สองแต้มเรียกได้ว่าหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าห้าประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้มีอะไรกันบ้าง หนึ่ง ใช้โอกาสเปลืองในช่วงแรก ผลงานของลิเวอร์พูลตั้งแต่เปลี่ยนศักราชใหม่มาเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นไม่สู้ดีนะ และใน เจ็ด เกมหลังสุดของพรีเมียร์ลีกพวกเขาก็ยิงประตูได้แค่ลูกเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามเราก็ต้องยอมรับกันเลยว่าทีมของเยอร์เก้นคล็อปพัฒนาขึ้นมามาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกมที่แอนฟิลด์ที่เมื่อคืนนี้เล่นได้เหนือกว่าทีมของดีนสมิธอย่างชัดเจนแค่ช่วง ยี่สิบ นาทีแรกของการแข่งขัน ลิเวอร์พูลก็ได้โอกาสจบสกอร์ไปแล้วถึง หก ครั้ง และมีโอกาสทองจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่อาศัยความผิดพลาดของไทรอนมิงส์ได้เข้าไปดวลเดี่ยวกับเอมิเลียโนมาร์ติเนสแต่ยิงหลุดเสาออกไปอย่างน่าเสียดาย โรแบร์โต ฟีร์มีโนเองก็มีโอกาส เช่นเดียวกับเดียโกโชตาที่ดูอันตรายและวูบวาบทีเดียว กับการลงมาเล่นทางกราบซ้ายแทนตำแหน่งของซาดิโอมาเน่ในเกมนี้ ทว่าลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถฉวยประโยชน์จากการครองเกมที่เหนือกว่าคู่แข่งและแปรเปลี่ยนมาเป็นประตูได้ และทิ้งโอกาสให้หลุดลอยไปหลายต่อหลายครั้ง แน่นอนว่าในการแข่งขันฟุตบอลแล้วเมื่อคุณทำเขาไม่ได้ สุดท้ายก็จะถูกลงโทษ และกลายเป็นแอสตันวิลล่าที่ยิงประตูในช่วงเวลาที่เหมาะสมในตอนท้ายครึ่งเวลาแรก สอง VAR เล่นงานหงส์อีกแล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลมีปัญหากับคำตัดสินของ VAR จนกลายมาเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง จากคำตัดสินที่ดูเหมือนว่าจะค้านสายตาของแฟนบอลเสียเหลือเกิน ทุกอย่างมันสะท้อนจากความเป็นจริงจากตัวเลขเชิงสถิติที่ไม่มีใครจะสามารถปฏิเสธได้ เมื่อทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์คือทีมที่เสียประโยชน์จาก VAR มากที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ในครั้งนี้ก็เช่นกัน เมื่อพวกเขาส่งบอลไปซุกก้นตะข่ายได้สำเร็จตอนช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาแรก จากการวางบอลยาวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มาให้กับเดียโกโชตาหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษฝั่งซ้าย ก่อนจะไหลกลับมาให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ป้ายต่อไปถึงแอนดรูโรเบอร์สันได้ซัดไปติดบล็อกมาเข้าทางโรเบโต ฟีร์มีโนที่ยกบอลเข้าประตูไป ทว่าสุดท้ายทีมงานของ VAR กลับตัดสินให้ลูกนี้เป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน ตั้งแต่ตอนที่เทรนต์วางบอลยาวขึ้นมาให้กับโชตาโดยวัดจากแขนเสื้ออีกแล้วครับท่าน ไม่เพียงแต่การตัดสินว่าเป็นลูกล้ำหน้าแบบมองด้วยตาเปล่ายังไงก็ไม่มีทางล้ำและการลากเส้นหลายครั้งเอาจนล้ำให้ได้เพียงเท่านั้น แต่พวกเขายังต้องตัดสินด้วยว่าแมตตี้แคชของทางวิลล่านั้นโดนบอลไปก่อนที่จะมาถึงโชตาหรือไม่ หากแคชโดนบอลไปก่อนลูกดังกล่าวก็จะไม่ต้องมาดูกันต่อเลยว่าล้ำหน้าหรือไม่อย่างไร แต่สุดท้ายคำตัดสินในทั้งสองจังหวะกลับออกมาเป็นคุณกับทางทีมเยือนด้วยกันทั้งสิ้น สาม ซาร่าคนดีคนเดิม ในฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์ม drop ลงไปอย่างน่าใจหาย แต่หนึ่งในสตาร์ดังของพวกเขาที่ยังคงโดดเด่นเหนือกว่าใครก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่านั่นเอง แม้จะพลาดการทำประตูในจังหวะหลุดเดี่ยวตอนครึ่งเวลาแรกไปอย่างน่าเหลือเชื่อ แต่สุดท้ายแล้วซาร่าก็มามีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดได้สำเร็จในครึ่งเวลาหลัง และเป็นประตูที่จุดประกายให้พวกเขาพลิกนรกกลับมาแซงคว้าชัยชนะได้ ประตูดังกล่าวของเขาเป็นการยิงจากลูกโอเพ่นเพลย์หนแรกที่แอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลในรอบ สิบสอง ชั่วโมงกับ สี่สิบสี่ นาทีเลยทีเดียวทำให้ช่วยเรียกความมั่นใจของทีมกลับมาได้มากโข ทั้งนี้ซาร่ากดไปแล้ว ยี่สิบแปด ประตูจากการแข่งขันทุกรายการในซีซั่นนี้ให้กับทีม ที่ห่างอันดับที่สองอย่างซาดิโอมาเน่ที่ยิงไป สิบหก ลูก เรียกได้ว่าไกลพอสมควร ขณะเดียวกันประตูดังกล่าวของเขาก็ยังทำให้เจ้าตัวกดไปแล้ว สิบเก้า ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ขึ้นมารั้งชาร์ตผู้นำดาวซัลโวร่วมกับทางแฮร์รี่เคนของท็อตแนมฮอตสเปอร์แบบหล่อๆเลยทีเดียว สี่ ยุติสถิติที่เลวร้ายที่แอนฟิลด์ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าหลังไม่ปราชัยที่รังเหย้าของตัวเองมานานถึง สี่ ปีในยุคของเยอร์เก้นคล็อปนั้น ซึ่งยาวนานกว่า หกสิบแปด นัด แต่เมื่อพวกเขาปราชัยเกมแรกต่อเบิร์นลีย์มันได้กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่แอนฟิลด์อย่างแท้จริง เพราะหลังจากนั้นอีก ห้า เกมต่อมาที่ลงสนามในบ้านของพวกเขาก็ปราชัยรวดมาทั้งหมด จนสร้างสถิติพ่ายแพ้ หก นัดติดต่อกันในบ้าน ซึ่งกลายมาเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่าในเกมที่บีบหัวใจสาวกเดอะค็อปทั้งหลายอย่างยิ่งยวดเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น ก็เป็นการหยุดสถิติดังกล่าวเอาไว้ลงเสียที เราจะเห็นได้ถึงความพยายามอย่างชัดเจนของทีมที่เดินหน้าหวังจะบุกทำประตูให้ได้ หลังตามตีเสมอแอสตันวิลล่าได้สำเร็จ จนสุดท้ายความพยายามของพวกเขาก็มาสำเร็จผลในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นอกจากจะเป็นการหยุดสถิติแพ้รวดแล้ว มันจะเป็นการกลับมาคว้าชัยชนะที่แอนฟิลด์ได้เป็นหนแรกในรอบ เก้า นัดสำหรับทีมของเยอร์เก้นคล็อปอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของพวกเขาในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเลยก็ว่าได้ ห้า ความหวังลุ้นท็อปโฟร์กลับมาแล้ว ในช่วงก่อนหน้านี้ที่ทีมฟอร์มรูดลงไปอย่างชัดเจน หลายคนซึ่งรวมถึงแฟนบอลของลิเวอร์พูลเองด้วยนั้น ก็ถึงกับกาชื่อพวกเขาทิ้งจากสารระบบของทีมลุ้นท็อปโฟร์ไปแล้วด้วยซ้ำทว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นภายในห้องแต่งตัวของสโมสร เมื่อทั้งตัวเยอร์เก้นคล็อปและนักเตะภายในทีมทั้งหมด ต่างก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะคว้าท็อปโฟร์ให้ได้ เพื่อคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ไม่ว่าจะเป็นผ่านการให้สัมภาษณ์ของพวกเขา หรือผลงานในสนามที่แสดงออกมาให้เห็นเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจบเกมเมื่อคืนนี้ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นไปรั้งอันดับที่สี่ชั่วคราวได้แล้วด้วยซ้ำ ก่อนที่เชลซีซึ่งลงสนามตามมาทีหลังจะคว้าชัยชนะได้เช่นกัน ด้วยการถล่มเอาชนะคริสตัลพาเลซแบบขาดลอยถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง ทำให้พวกเขาแซงกลับไปคว้าอันดับที่สี่กลับไปได้ ทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ลงมารั้งอันดับที่ห้า แต่ก็ตามหลังอยู่ไม่ไกลเพียงสองคะแนนเท่านั้น การแข่งขันแย่งท็อปโฟร์เรียกได้ว่ากลับมาดุเดือดเข้มข้นอย่างเต็มที่เมื่อทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดของเดวิดมอยที่ทำผลงานได้ดีเหลือเกินในซีซั่นนี้ก็มีแต้มเท่ากับพวกเขาแต่ลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งนัดส่วนทางท็อตแนมฮอสเปอร์ของกุนซือโจเซ่มูรินโญ่ก็ตามมาติดๆห่างอยู่แค่สามแต้มและมีเกมในมือมากกว่าหนึ่งนัดเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามผลงานของลิเวอร์พูลที่กลับมาคว้าชัยชนะในพรีเมียร์ลีกได้สามเกมติดต่อกันก็ทำให้พวกเขากลับมาอยู่ในสถานะที่กลับมาลุ้นท็อปโฟร์ได้อย่างเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ